ติดฟิล์มสำนักงานด้วยฟิล์มนิรภัย CZ SF สี่ มิล วันนี้นะครับ ลูกค้าได้ติดต่อเราเข้ามาทาง ไลน์ at czfilm โดยได้ถ่ายรูปหน้างานและวัดขนาดกระจกที่ต้องการติดฟิล์มแต่ละบานให้ โดยความต้องการของลูกค้าคือ ต้องการติดฟิล์มช่วยเรื่องความปลอดภัยของพนักงานในเรื่องกระจกแตก เกิดอุบัติเหตุแก่พนักงานนะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่มีการเคลื่อนไหว เช่น บริเวณประตูที่พนักงานต้องเปิดปิดอยู่บ่อยๆนะครับ ทางแอดมินของเรานะครับ จึงได้แนะนำฟิล์มนิรภัยรุ่น CZ SF สี่ มิล จุดเด่นของฟิล์มนิรภัย สี่ มิลของเราก็คือเรื่องราคานะครับ แล้วก็มาตรฐานความหนาก็จะ สี่ มิลเหมือนฟิล์มแบรนด์ทั่วไป แต่ราคาเนี่ยจะถูกกว่าฟิล์มแบรนด์ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว พร้อมด้วยบริการติดตั้งโดยทีมงานมาตรฐานของเรานะครับ ที่ผ่านการอบรมมาจากช่างแขก คราวนี้จุดสังเกตของฟิล์มนิรภัยใสนะครับ ทุกแบรนด์นะครับก็คือเรื่องค่ากันความร้อน ซึ่งมันจะไม่ได้มีค่ากันความร้อนที่สูงนะครับ แต่ว่าด้วยงานติดตั้งที่เนี่ยมันจะติดภายในอาคารนะครับ ก็จะไม่ต้องใช้ความสามารถเรื่องกันความร้อนอะไร ก็เป็นฟิล์มนิรภัยที่แนะนำก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ CZ SF สี่ มิลต่อมานะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศการติดฟิล์มของทีมงาน CZ Film ได้เลยครับ ระยะเวลาในการติดตั้งด้วยหน้างานพื้นที่ไม่ได้มากนะครับ อยู่ประมาณ สองร้อย กว่าตารางฟุตนะครับ เราก็ใช้ช่างด้วยกัน สาม คนใช้เวลาในการติดตั้งก็ประมาณครึ่งวันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายเราก็ต้องมาดูเรื่องราคากันนะครับสำหรับพื้นที่ในการติดตั้ง สองร้อย กว่าตารางฟุตนะครับ แล้วก็เป็นฟิล์มแบรนด์ CZ SF สี่ มิลนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ก็ตกตารางฟุตละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ รวมราคาในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ตกราคาอยู่ประมาณ หมื่น ต้นๆ เท่านั้นเองครับผม สำหรับใครที่สนใจติดฟิล์ม CZ SF สี่ มิลตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อช่างแขกได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หนึ่ง หรือ ไลน์ at czfilm นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ